เย็บง่ายใส่สวยช่องสำหรับคนที่ชอบตัดเองเย็บเองใส่เองคลิปนี้จะพาทำแพทเทิร์นชุดแซกตัวปล่อยค่ะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆออกมาอีกเรื่อยๆค่ะถ้ากดแล้วไปชมกันเลยค่ะให้นำแพทเทิร์นเสื้อพื้นฐานหรือเสื้อเบื้องต้นที่วาดได้ของตัวเองนะคะมาลอกลงบนกระดาษค่ะลอกทุกเส้นเลยนะคะเสร็จแล้วมาดูเส้นสะโพกล่างนะคะวัดค่ะวัดตรงนี้มีความยาวเท่าไหร่นะคะจดบันทึกเอาไว้ค่ะแล้วก็มาดูว่าเราต้องการสวมใส่ชุดเดรสหรือชุดแสกนะคะที่ความยาวเท่าไหร่นะคะเราก็เอามาวัดลงมาค่ะเป็นความยาวที่เราต้องการนะคะแล้วก็เอาระยะของเส้นสะโพกล่างมาใส่ตรงนี้ค่ะเวลามนุษย์วัดเพื่อเพิ่มความยาวมนุษย์จะวัดจากจุดเอวลงไปนะคะหรือเราจะวัดตั้งแต่ที่จุดปุ่มคอไปก็ได้หรือที่ไหล่ลงไปก็ได้นะคะวัดได้หลายแบบนะคะอันนี้ก็คือมันก็จะยาวๆเลยนะคะก็คือจะประมาณหน้าแข้งของมนุษย์นะคะคือเลยหัวเข่าลงไปนะคะทีนี้มันก็จะยาวยาวเลยนะคะแต่ว่าคือแม่นุชไม่ค่อยสูงค่ะแม่นุชก็เลยจะปรับความยาวนะคะเส้นนี้ก็คือลากตรงลงมาจากสะโพกล่างนะคะไปยังชายกระโปรงได้ค่ะอันนี้คือเส้นเอวนะคะวัดลงมาค่ะนี่ก็คือยี่สิบห้านิ้วนะคะก็จะเป็นความยาวที่ยาวเลยนะคะสำหรับแม่นุชนะคะดังนั้นแม่นุชจะขอปรับนะคะให้เป็นความยาวที่ไม่ต้องยาวมากนะคะตรงนี้เพิ่มตามความสูงของตัวเองความต้องการที่ตัวเองอยากจะใส่สั้นหรือยาวขนาดไหนเอาตามที่ตัวเองใส่ได้เลยนะคะอ่าแม่นุชก็จะขอปรับนะคะขึ้นมาให้มันประมาณหัวเข่าหรือไม่เกินหัวเข่าเนี่ยค่ะอ่ะแม่นุชจะปรับขึ้นนะถ้าใครไม่ชอบสั้นก็เอายาวลงไปได้เลยนะคะอันนี้แม่นุชจะขอใช้เป็นสั้นหน่อยนะคะ แพทเทิร์นตัวนี้เราสามารถดัดแปลงไปทำเป็นชุดนอนก็ได้นะคะ หรือเป็นชุดที่เราจะใส่ไปเที่ยว หรือชุดที่เราใส่อยู่บ้านสบายๆได้ค่ะ แม่นุชจะเพิ่มความบานออกไปหนึ่งนิ้วนะคะ ไม่ไม่เอาบานมากนะคะ เอาไปแค่หนึ่งนิ้วพอ ใครชอบบานมากก็ เอาเพิ่มมากกว่านี้ หรือลาก ลากลากความบานตั้งแต่ที่ สะโพกอะค่ะ เส้นสะโพกล่างอะค่ะ เฉียงลงมาเลยก็ได้นะคะ แต่ของแม่นุชคือแม่นุชเอาแค่หนึ่งนิ้วพอละ ตรงนี้เพิ่มตามความชอบของตัวเองได้เลยนะคะ แล้วก็วัดขึ้นหนึ่งเซนค่ะ แล้วก็ใช้ปากนกแก้วมาช่วยวาดโค้งตรงชายกระโปรงนะคะ ให้ดูสวยงามมากยิ่งขึ้นค่ะ ถ้าเราเอาความยาวข้างล่างเนี่ย เราก็ทำแบบเดียวกันนี้เลยนะคะ ปรับชายกระโปรงแบบเดียวกันเลยนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับชิ้นหน้านะคะ แล้วเนี่ยตรงเส้นเอวนะคะแม่นุชก็จะวัดนะคะ จากริมกระดาษลงมาว่า เท่าไหร่นะคะ แล้วทำเส้นยาวๆไปยังอีกด้านหนึ่งนะคะ เพื่อที่จะ ใช้สำหรับทำแพทเทิร์นชิ้นหลังค่ะ จะได้ความยาวที่เท่ากันนะคะแม่นุชก็แพทเทิร์นชิ้นหลังมาวางให้เส้นเอวตรงกับ จุดที่ เอ่อ วาดจากเส้นเอวของชิ้นหน้าเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ลอกแพทเทิร์นชิ้นหลังลงไปค่ะ ลอกลงไปเลยนะคะ พร้อมเส้นต่างๆค่ะ ลอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ได้ออกมาแบบนี้ค่ะ ด้านโน้นที่วาดเสร็จแล้วคือชิ้นหน้านะคะ ไปเราก็จะมาทำชิ้นหลังนะคะ วัดที่เส้นสะโพกล่างนะคะ ว่าชิ้นหลังเส้นสะโพกล่างเท่าไหร่ค่ะ ส่วนเส้นความยาวแม่นุชก็ ลากจาก ที่ชิ้นหน้านะคะ มาจนสุดด้านนี้เหมือนกันเลยนะคะ เพื่อที่จะได้ความยาวที่เท่ากันค่ะ วัดหาความยาวของ เส้นสะโพกล่างนะคะ ของชิ้นหลังค่ะ ว่าได้เท่าไหร่นะคะ จะได้เอามา ต่อชายกระโปรงให้กับชิ้นหลังนะคะ ด้วยความกว้างที่เท่ากันค่ะ เสร็จแล้วก็ลากเส้นนะคะ ที่เส้นสะโพกล่างลงไปหาชายกระโปรงนะคะ ตรงมาเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมาเพิ่มความบานค่ะ ประมาณก็เพิ่มเท่ากับชิ้นหน้านะคะ ที่เมื่อกี้ ของมนุษย์จะอยู่ที่หนึ่งนิ้วนะคะ ใครชอบบานกว่านี้ก็เพิ่มนะคะ แต่มนุษย์เอาแค่นี้พอนะคะ แล้วก็วัดขึ้นมาหนึ่งเซนติเมตรค่ะ มาร์กจุดไว้นะคะ แล้วก็ใช้ปากน้องแก้วมาช่วยวาดโค้งตรงนี้ค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ